สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีกับเทศกาลตรุษจีนที่จะมาถึงกันวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้นะคะเรามาส่งมอบรถนะคะ Alphard นะคะ ให้กับคุณชานะคะ เจ้าของ ร้านเค้ก เจ้าของร้านอะไรนะ
เคขนมเปี๊ยะค่ะหนองพงนกค่ะ
ขนมเปี๊ยะหนองพงนกเจ้าดังนะคะ อร่อยมากนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาพาพบกับท่านเจ้าของกันนะคะ ต้องพูดเลยนะคะว่าเป็นหนุ่มสู้ชีวิตนะคะ จากที่แบบไม่มีอะไรเลย ขายขนมเปี๊ยะจนรวยแล้วดูกรุณาดูขนมเปี๊ยะดีน่ากินมาก ขายส่งนะคะ นี่เลย แล้วเดี๋ยวเราจะพาชิมกันด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะว่าเป็นยังไงกันเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาแนะนำร้านขนมเปี๊ยะลูกค้าด้วยอ่ะเราเอาไปเก็บก่อน
ได้ค่ะว่า
นะคะ รถมาแล้วค่ะ รถมาแล้ว
ปล่อยเลยค่ะ
ถอยมาเลยค่ะ เอาลงมาเลย ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่นครปฐมนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่โรงงานเค้กหนองพงนกนะคะ ซึ่งจะขายทั้งเค้กทั้งโอ้โห everything jingle bell เลยนะคะ เอาละค่ะรถลงเลยค่ะ เอาลงได้เลย นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาหาคุณชาก่อนเลยค่ะท่านเจ้าของ
คุณชากับคุณติ๊ก
คุณชาคุณตีคุณชาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คุณชานะคะเป็นท่านเจ้าของรถAlphardนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของที่ทำธุรกิจ
ครับเค้กหนองพงนกครับ
เค้กหนองพงนกนะคะค่ะ
ครับ
ซึ่งไม่ได้มีดีแค่เปี๊ยะขนมเปี๊ยะอย่างเดียว
ใช่ครับ
นะคะ มีสินค้าเนี่ยหลากหลายเลย มีอะไรบ้างคะ
ครับ ก็ของเราจะมีพวกขนมเค้กชิฟฟ่อนเบเกอรี่อบ ทั้งหลายครับมีหลายอย่างครับก็มีเป็นร้อยกว่าเมนูครับ
ค่ะ มีเพจด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับเพจเค้กหนองพงนกครับ
นะคะ
แล้วก็เค้กโบราณมาเย็นครับแล้วก็ TikTok เค้กหนองพงนกนะครับฝากลูกค้าด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ ได้เลยเข้าไปดูเมนูได้เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็สั่งออนไลน์ด้วย
ได้ครับสามารถสั่งออนไลน์ได้ครับเรามีไลฟ์สดทุกวันครับตั้งแต่8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าขนมของเขาเนี่ยอร่อยมากๆนะคะ ก็คุณชานี่เริ่มต้นจากที่เห็นเล่าให้ฟังว่าเริ่มต้นจริง
ครับ
ๆ แล้วเนี่ย จากการที่ทำขน
ครับก็ตามหมู่บ้านครับทำส่งใช่ครับ
มเปี๊ยะ ส่งตามหมู่บ้าน อะฮะ
แล้วเราก็เริ่มพัฒนา product และสินค้าเราขึ้นมาให้ตอบโจทย์ลูกค้ากับยุคปัจจุบันครับแล้วพอเริ่มมีออนไลน์เราก็เริ่มมาขายออนไลน์เริ่มส่งตามร้านของฝากนะครับร้านคาเฟดังๆหลายๆที่ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็แบบมีหลายช่องทางครับในการจำหน่ายครับมีเยอะครับ
นะคะ นี่ก็คือบุคคลตัวอย่างนะคะ ที่กำลังจะบอกกับทุกคนนะคะว่า หลายๆคนเนี่ยที่ติดตามเพจเอมาเนี่ย บางคนเนี่ยเห็นว่าอุ้ยคนนั้นรวยจังออกรถนำเข้าได้ คนนี้รวยจังออกรถนำเข้าได้
ครับ
คุณทราบไหมคะกว่าเขาจะมีวันนี้นะคะ คนเหล่านี้นะคะ หลายคนนะคะก็ต้องทำงานฝ่าฟันนะคะ
ใช่ครับ
อุปสรรคมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่หนึ่งแรงบันดาลใจที่จะให้กับทุกๆท่านได้นะคะว่า ขายขนมเปี๊ยะ
ครับ
จนซื้อรถนำเข้าได้แล้วก็สร้างชีวิตที่สมบูรณ์แบบได้นะคะ
ใช่ครับ
นี่เลยค่ะ Alphard เดี๋ยวเราพาไปชม
ได้ครับ
ขนมข้างในหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวขอชิมหน่อยนึงนะคะเดี๋ยวขอชิมนิดนึงนะคะ
ครับได้ครับ
นี่เลยค่ะ อะไรนะคะ
ข้างใน
อ๋อ
ในร้านก็ได้ครับ
ได้ค่ะได้
เพราะในโรงงานมันต้องเปลี่ยนชุด
อ๋อ ถ้าในโรงงานเปลี่ยนชุดกันอยู่ เดี๋ยวขยับรถก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมาบอกทุกคนนะคะ ใครที่กำลังมองหารถตู้Alphardอยู่นะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า ช่วงนี้นะคะก็ รถเรายังมีส่งมอบนะคะ มีสมอ.ถูกต้องนะคะ แล้วก็แต่คาดว่านะคะก็คือรถจริงๆตอนนี้มันไม่ผลิตแล้วนะคะสำหรับAlphardเนี่ยตอนนี้ก็คือหาจากที่ประมูลนะคะ ใครที่สนใจรถตู้อยู่นะคะ รีบตัดสินใจนะคะ เพราะว่าช่วงนี้รถของเราเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นรถใหม่นะคะ เพราะเดี๋ยวต่อไปในอนาคตในที่ประมูลเนี่ยรถ ต่อไปอ่ะคือในที่ประมูลตอนนี้มันเหลือแต่พวกรถใช้แล้ว
ใช่ใช่ครับ <chuckles>
นะคะแต่ว่าของ AEY เนี่ยรถเรายังจอดที่ท่าเรืออยู่ประมาณเกือบ100 คันนะคะ
ใช่ครับมั่นใจของพี่เอ๋เลยมาซื้อว่าติดตามเพจมาสักพักหนึ่งแล้วครับ
<laughs> ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
แต่ว่าถ้าหมด100 คันไปแล้วเนี่ยถึงเวลานั้นเนี่ยความต้องการของตลาดยังมีอยู่นะคะ ต่อให้รถใช้แล้วเราก็ต้องประมูลมา แต่ถ้าวันนี้มานะคะ ก็ยังได้รถที่ยังเป็นรถใหม่อยู่นั่นเองนะคะค่ะ
ครับ
แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยค่ะประมาณสักเดือน 5 เดือน 6 ไปแล้วเนี่ยค่ะคุณชา
ครับ
รถอาจจะเริ่มขาดตลาดหนักกินอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
เพราะว่า
โชคดีที่ได้มาซื้อก่อน <chuckles>
ใช่เพราะว่าเขาเลิกผลิตแล้ว ตอนนี้หยุดผลิตแล้วเตรียมตัวที่จะตั้งรับเพื่อจะสร้างตัวโฉมใหม่
ครับ ครับ
นะคะ เราไปดูหน้ารถเลยก็ได้มา
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยพาไปชมร้านข้างในกันเนาะ
ครับ
ค่ะ นะคะ ค่ะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่า โฉมใหม่นะคะ เราจะเห็นรูปกันนะคะ อย่างที่บอกกันนะคะ
ครับ
ว่าเราจะเห็นรูปกันก็คือช่วงประมาณสัก กลางปีนะคะเราจะเห็นตัวAlphardโฉมใหม่แต่ว่าเขาจะเริ่มผลิตกันก็คาดว่าน่าจะเป็นปลายปี
ครับ ครับ ครับ
เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยก็คาดว่าประมาณกลางปีหน้านะคะถึงจะรับรถได้ราคาก็ในเบื้องต้นคิดว่าล็อตแรกๆมาต้องมีประมาณ5
ครับ
ล้านขึ้นลงนะคะ
ครับ
แต่รถAlphardตอนโฉมปัจจุบันเขาเลิกผลิตแล้วนะคะ
ครับ
ในที่ประมูลก็เหลือน้อยแล้ว วิเคราะห์ดูบอกเลยนะคะ ว่าอันนี้คิดเองนะคะว่าสักประมาณเดือน
ครับ
6 ไปแล้วเนี่ย ถึงปลายปี
ครับ
รถอาจจะไม่มีเลย
ครับ
นะคะ อาจจะไม่มีเลยหรือถ้ามีก็จะเป็นพวกรถที่แบบบางทีเราเลือกไม่ได้
ครับ
นะคะ ค่ะคุณชาติดตามกันมานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็เป็นปีแล้วครับติดตามพี่เอ๋มาสักพักแล้วครับ
อ่าฮะค่ะ
ก็ชอบอยู่ครับแล้วก็ แล้วก็ไปวันที่ไปดูก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะออกจริงๆครับไปดูแล้วพอดีน้องแกดูแลดีแล้วก็
อ๋อ
ชอบรถด้วยครับแล้วก็เลยอยากก็เลยออกเลยครับตัดสินใจ
ค่ะ ก็ตัดสินใจเลย
ได้ครับ
ค่ะแล้วก็
เพราะว่าจริงๆเราจะหารถที่เอามาให้อากงครับตั้งใจที่ซื้อมาให้อากง
ออก อืมเดินทาง
ที่ เดินทางนั่งสะดวกสบายอะไรเงี้ยครับเราต้องการให้แกแบบว่า
ค่ะค่ะ
อายุเยอะแล้วก็ได้นั่งรถที่แบบกว้างสบายหน่อยเวลาเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยเพราะแกชอบเที่ยวชอบไปทำบุญครับก็เลยถูกใจอันนี้ก็เลยซื้อมาครับ
ค่ะค่ะนะคะ ค่ะนะคะก็ขอบคุณมากๆเดี๋ยวขออนุญาตยินดีต้อนรับก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปดูในร้านกันนิดหนึ่งนะคะขออนุญาตคุณชาค่ะคุณติ๊กค่ะ
ครับ ได้ครับ
ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะคุณชานะคะแล้วก็คุณติ๊กนะคะเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ของเรานะคะขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลย
ครับ
เฮงเฮงรวยรวยปังปังธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ
ครับขอบคุณครับ ครับ ครับเช่นกันครับคุณเอกครับ
ค่ะ
ครับ
ขนมเปี๊ยะอร่อยอร่อยจริงเดี๋ยวพาชมแต่ตอนนี้ให้ชมรถก่อนเนาะแป๊บหนึ่ง
ครับครับ
คุณชามีฝากเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ครับก็สำหรับผมนะครับเราคิดว่าเราตั้งแต่เรียนจบมาเราก็กลับมาสานธุรกิจที่บ้านเพราะตรงนี้เป็นธุรกิจที่บ้านผมคิดว่าไม่ว่าจะธุรกิจอะไรครับถ้าเกิดเราทำให้เต็มที่แล้วก็ไปยืนหนึ่งในธุรกิจนี้ให้ได้เราก็ประสบความสำเร็จได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ทุกธุรกิจไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ครับเราทำได้ครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะนะคะทุกธุรกิจเลยนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่า ลูกค้าเอ๋เองเนี่ยมีตั้งแต่ขายน้ำปลาร้านะคะขายส้มตำนะคะแม้กระทั่งเก็บเศษขยะขายนะคะเขาก็สามารถที่จะต่อยอดธุรกิจนะคะแล้วก็มาซื้อรถกับเรานะคะเพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่วันนี้นะคะก็ขอให้
ครับ ครับ
เป็นให้คุณชาเนี่ยเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งท่านนะคะก็คือเราขอให้เป็นบุคคลดีเด่นแล้วกันนะคะสู้ชีวิตนะคะจนมามีวันนี้นะคะก็สร้างพลังบวกให้กับตัวเองค่ะทุกคนนะคะค่ะ
ครับ ครับ
เอาละค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยว ขอให้คุณจิ๊บ
ครับ
นะคะพาชมรถนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปชิม
ครับ
ขนมเปี๊ยะกันอย่างนี้เลยบอกเลยอร่อยมากนะคะเอาละค่ะคุณจิ๊บพาชมหน่อย
ครับ ครับ
คันนี้นะคะจะเป็น Alphard SC ค่ะ เป็นรุ่นท็อปน้ำมันนะคะ สีขาวค่ะ คันนี้มาด้วยเครื่อง 2,500 ซีซีนะคะ 182 แรงม้า แล้วก็ล้อแม็กจะได้ขอบ 18 เป็นลาย two-tone สวยๆแบบนี้เลยนะคะ
ไปเที่ยวไหนคะตรุษจีน
ก็ไม่ได้ไปไหนครับพี่งาน
ภายในนะคะจะเป็นเบาะ
ทำงาน
ค่อนข้างเยอะ
หนัง
เยอะ
ครับแล้วก็ไม่ได้หยุด
นะคะสีดำ
ครับก็ต้องสลับกันอยู่อย่างปีนี้ก็ยังยาวเลยรันยาว
แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะคะ
หานั่งกินได้ปะ
สีดำปรับไฟฟ้า ด้านบนก็จะมีตัวสลูปด้วยนะคะ
หาเนี้ย อืม
แล้วก็ด้านหลังนะคะ จะเป็นเบาะนั่งแถวที่3ค่ะ จะเป็น ถ้าลูกค้าไม่ใช้เนี่ยสามารถพับเก็บวางสัมภาระได้นะคะ พี่เอ๋ทำอะไรคะ <laughs> เขาให้มาส่งมอบรถนะคะ <laughs>
ชิมค่ะมาดูมาดู นี่อันนี้ไส้อะไรคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นไส้เผือกครับเผือกฝอยครับ
อื
ครับ
ม และอันนี้ก็
อันนี้จะเป็นฟักครับฟักถั่วครับ
อือหือแล้วอันนี้อะคะ
อันนี้ก็จะเป็นฝอยทองถั่วครับ
อืม
ก็จะเป็นตัวหนึบด้วยครับอันนี้จะมีแป้งหนึบๆข้างในครับพี่
เดี๋ยวไป
ไหนอะคะ
มันจะยืดครับ
ในร้านไหมคะพี่
ไหน
ในร้าน
อ๋อ
ครับมันจะมีแป้ง้ยืดครับ
โอ
เอาแป้งยืดเหรอ
ครับ
อ่ะถือให้หน่อย
<laughs> ไปในร้านไหมคะพี่
นี่ ตรงนี้เลย
กินเลยก็ได้
ตรงนี้เลย
นะครับจะเป็นแป้งยืดครับ
แป้งยืด กินขนมเปี๊ยะหรือกินพิซซ่าคะเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ไหนลอง
อันนี้จะเป็นแป้ง
อันนี้
ขอเลย
ผสม
เป็นสูตรพิเศษของทางร้านเลยใช่ไหมคะ
แล้วกัน โอ้ดู โอ้
อ๋อเราไม่เคยเห็นแบบนี้อ่ะ
จะแป้งเนี่ยแป้งหนึบครับมันจะตัดหวานอะไรเงี้ยจะไม่หวานเกินครับจะตัด
ใช่ใช่
อ๋อ
มันก็จะกินคล้ายๆแบบมี
อืม
layer หน่อย
เนาะหยุมๆแบบ
ยัง <laughs>
อร่อยอ่ะแบบแป้งแบบ เขาเรียกว่าเด้งเด้งตามปากอ่ะ
สู้ฟันพี่
สู้ฟัน
สู้
สู้ฟันมันสู้ฟัน
สู้ฟันเหมือนที่
ครับ
คุณชาสู้ชีวิตเลย
ครับใช่ครับ
นะคะ <laughs> ขนมเปี๊ยะเนี่ยอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยเขาบอกว่ามันอยู่ที่ไส้
ครับ
นะคะมันอยู่ที่ไส้อยู่ที่แป้งแล้วก็อยู่ที่วัตถุดิบที่ใส่ลงไป
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะอันนี้ คือ
ของเราถั่วก็คือถั่วเลยครับใช่ครับ
ความคิดสร้างสรรค์ใช่แล้วใหม่
ครับ
ทำสด
ใช่ทุกวันครับแพ็คตามออเดอร์เลยครับคือเรารับออเดอร์มาเราก็จัดทำตามออเดอร์เลยครับคือทำครับ
แบบ ทุกวัน เขาบอกว่าเวลากินให้อร่อยอะนะเนี่ยอันนี้ไข่เค็ม
ครับ
นะเวลากินให้อร่อยนะ
ครับ
เอาเข้าปาก
ครับ
เคี้ยวนะคะเคี้ยวเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาปลายลิ้นเนี่ย
ครับ
ตวัด มันจะได้รสชาติแบบ
<chuckles>
รสชาติมันจะแทรกในลิ้นอ่ะ
ครับ
โอ้ไข่อร่อยอ่ะไข่แดง
ครับ ใช่ครับเรา
ใหม่สดเลยนะ
ใช่ครับเราสั่งมาทุกวันครับเข้าทุกวันเลยครับจาก
คือมันเข้ากันมากนะขนมเปี๊ยะเนี่ย
ครับ
คือมันได้ในเรื่องรสชาติ feel แบบว่าหวานเล็กๆ
ครับ
เค็มหน่อยๆและข้อสำคัญมันอร่อยอ่ะมันอ่ะ
ครับ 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 ครับ
นี่
ครับ
ตรุษจีนก็ขายดีนะคะ
ครับขายดีครับตั้งแต่ปีใหม่มาแล้วครับไม่ได้หยุด
ใครอยาก นี่ก้อนเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ตก100กว่าบาทเองครับพี่ครับก็แล้วแต่ไส้ครับ 100กว่าบาทใช่ครับ155
โอ้เหรอ
135แล้วแต่ไส้ครับ
โอ้
มากแล้วก้อนใหญ่มาก
ก้อนใหญ่มาก
ไส้เยอะ
ลูกหนึ่งมีไข่กี่ฟอง
ครับ ห้าฟองครับ ครับ
อร่อยเลิศเอ๋การันตีเข้าไปติดตามเพจได้เลยค่ะเพจอะไรนะคะ
ได้ขอบคุณมาก เค้กหนองพุงนกครับ
เค้กหนองพงนกนะคะไม่ได้มี
ครับอยู่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับเรามีช็อปเราด้วยครับ
นครปฐม ก็ไม่หยับแล้วเห็นว่ามีสาขาเยอะแยะเลย
ใช่ ใช่ก็มีประมาณ10กว่าสาขาในปั๊มปตทครับในโซนใกล้ๆนครปฐมเนี่ยครับสุพรรณเมืองกาญครับใกล้ๆครับ
ว้าว อยู่ในปั๊มปตทนั่นเองเราให้ดูรถหรือเราดู
ใน
อร่อย
ครับ
ร้านก็มีอีกเยอะค่ะ
ใช่ครับ
นะคะเดี๋ยวเราไปดูในร้านกันนะคะ
ครับ ครับ
ก็ขอวางก่อนเดี๋ยวมาใหม่น่ากินอ่ะ มา มา ค่ะ มีอะไรจะฝากเพื่อนๆไหมคะกับการบริการของเรา
ครับก็ของพี่เอ๋บริการดีมากครับก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับรถนำเข้านะครับหลากหลายนะครับเยอะมากเลยครับก็ให้มาที่เพจพี่เอ๋ได้เลยครับบริการดีประทับใจแน่นอนครับเพราะผมมั่นใจเพราะว่าเราก็ไป แล้วเราก็ประทับใจครับแล้วก็การดูแลการบริการลูกค้าดีมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วรถก็สวยมากครับคุณภาพดีครับ
ค่ะนะคะยังไงก็ขอบคุณมากนะคะถ้ายังไงแล้วท่านใดสนใจนะคะทักทายกันมาได้นะคะรถเรานะคะยังมีส่งมอบอยู่แต่ว่าคาดว่าอีกไม่นานนะเพราะวันนี้เอกก็เตือนอีกรอบนึงแล้วนะคะว่า
ครับ ครับ
ประมาณสักเดือน6เดือน7ไปแล้วรถจะเริ่มแทบไม่มีในตลาดแล้วแล้วก็ข้อสำคัญนะคะพอสินค้าเริ่มขาด รถที่มีราคาก็จะสูงขึ้นนะคะวันนี้ ใครมีความพร้อมมาค่ะนะคะเทศกาลตรุษจีนพรุ่งนี้วันไหว้
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คนจีนไหมคะคุณชา
ใช่ครับ
พูดจีนได้ไหม
ไม่ค่อยได้ครับ <chuckles>
นะคะงั้นก็ซินเจียอยู่อีซินนี่ก็ใช่
ใช่ครับครับ
นะคะค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวพาไปชม
ครับ
ข้างในนิดนึงนะคะยังไงก็ขอบคุณคุณชามากนะคะ
ครับ ได้ครับครับ
คุณจิ๊บไป
ได้
เอาละค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะไปดูธุรกิจคุณชานะคะก็เป็นพลังให้กับทุกคนนะคะทุกท่าน ค่ะ โอ้
นั่นแหละครับผมที่เดินให้ครับพี่
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านนะคะเป็นร้านเค้ก เป็นร้านนะคะก็โอ้โหขายหลายอย่างเลยขายของฝากด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ครับใช่ครับ
อันนี้หรือเปล่าคะซื้อรถเพื่ออากงเลยใช่ไหมคะ
อากงครับที่ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะถ้าทำไมที่ตัดสินใจซื้อคันนี้ก็เพื่ออากงเลย
ครับ ใช่ใช่ครับเพราะว่าอยากให้อากงแกไปไหนแล้วสะดวกสบายครับเพราะแกก็เป็นอัมพฤกษ์มา20กว่าปีแล้วแต่เวลา
ค่ะ โอ้
แกชอบเที่ยวไงครับชอบไปทำบุญอะไรเงี้ยครับ
ค่ะดีค่ะ
ก็อยากจะได้ซื้อรถให้แกแบบนั่งสบายไม่เมื่อยไม่ปวดขาอะไรครับนั่งแบบกว้างขวางสบายครับ
ค่ะ ค่ะรับรองว่า
ก็ตั้งใจทำให้แกโดยเฉพาะครับ
ชอบแน่ๆนะคะค่ะอู้ธุรกิจแบบว่าของเขิงแบบเยอะแยะเค้กเคิร์กก็ทำด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะคะนี่เลย นะคะก็แค่จะบอกให้ทุกคนนะคะมี แรงบันดาลใจกันนะคะในการสู้ชีวิตแล้วก็ต้องพูดเลยว่าขนมเปี๊ยะนะคะถ้าไม่อร่อยจริงเขาขายไม่ดีและไม่มีจนทุกวันนี้แน่นอนของเขาอร่อยจริงเอ๊ะ
ครับ ครับ
confirm การันตีค่ะอร่อย
ได้ครับขอบคุณพี่เอมากครับ
<laughs> ค่ะนะคะยังไงก็อย่าลืมใครอยากกินเข้าไปติดตามแล้วก็สั่งได้เลยนะคะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราลากันเท่านี้ก่อนเนาะนะคะเพราะจริงๆแล้วมันมีโรงงานด้วยแต่ว่าเป็นช่วงที่กะพนักงานเลิกงานอยู่
ได้ครับพี่เอขอบคุณมากครับ ได้ครับ ใช่ใช่ครับเลิกงานครับได้
นะ คะเอาละค่ะเดี๋ยวจบกันด้วยของไทยเค้กใครอยากกินอะไร
ครับเค้กวันเกิดเค้กอะไรก็มีครับทุกอย่าง
นะคะเยอะแยะเลย สั่งได้นะคะ
ครับ
เอาละค่ะเราลากันเท่านี้ก่อนนะคะทุกท่าน
ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ไหนเพื่อนๆใครมาบ้างทักทายทุกคนนะคะ ค่ะ
นะ